องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมมาสหปติ นามะอาทิกัปเป สุอาคะโต ปัญจะปทุมัง ทิสสะวา นะโมพุทธายะ วันทะนัง โอมพรหมเน นะมะองค์การพินทุนาถัง อุปปันนานัง สุอาคะโต ปัญจะปะทุมัง พรหมมาสหัมปติ นามังทิสสะวา นะโมพุทธายะ วันทานัง โอมพระพรหมาปฏิภาหายะ ทุติยัมปิ พระพรหมาปฏิภาหายะ ตติยัมปิ พระพรหมาปฏิภาหายะ พรหมาจิตตัง ปิยังมะมะ นะชารีติ นะมะพะทะ นะมะอะอุ เมกะอะอุ ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมา นมุตตมัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินินทะริยัง นะมามิหัง องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมาสหปติ นามะอาทิกัปเป สุอาคะโต ปัญจะปทุมัง ทิสสะวา นะโมพุทธายะ วันทะนัง โอมพรหมเน นะมะองค์การพินทุนาถัง อุปปันนานัง สุอาคะโต ปัญจะปะทุมัง พรหมาสหัมปติ นามังทิสสะวา นะโมพุทธายะ วันทานัง โอมพระพรหมาปฏิภาหายะ ทุติยัมปิ พระพรหมาปฏิภาหายะ ตติยัมปิ พระพรหมาปฏิภาหายะ พรหมาจิตตัง ปิยังมะมะ นะชารีติ นะมะพะทะ นะมะอะอุ เมกะอะอุ ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมา นมุตตมัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินินทะริยัง นะมามิหัง องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมาสหปติ นามะอาทิกัปเป สุอาคะโต ปัญจะปทุมัง ทิสสะวา นะโมพุทธายะ วันทะนัง โอมพรหมเน นะมะองค์การพินทุนาถัง อุปปันนานัง สุอาคะโต ปัญจะปะทุมัง พรหมาสหัมปติ นามังทิสวา นะโมพุทธายะ วันทานัง โอมพระพรหมมาปฏิพาหายะ ทุติยัมปิ พระพรหมาปฏิพาหายะ ตติยัมปิ พระพรหมาปฏิพาหายะ พรหมาจิตตัง ปิยังมะมะ นะชารีติ นะมะพะทะ นะมะอะอุ เมกะอะอุ ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมา นะมุตตะมัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินินทะริยัง นะมามิหัง